สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้อุดรคึกครื้นมากอยู่ที่ศูนย์ โรงพยาบาลอุดรนะคะ แต่มาฉีดที่ มหาลัยราชภัฏนะคะอุดรธานีนะคะคนเยอะมากนะคะ แต่ก็สะดวกสบายนะคะ มีที่นั่งพักรอ นะมีจุดลงทะเบียนนะคะ จุดคัดกรองวัดความดันนะคะ พนักงานบริการเยอะมากนะคะ เพราะนั้นไม่ต้องกังวลใจนะคะ เราสบายๆได้ฉีดแน่ค่ะวันนี้ ช่วงนี้ช่วงเช้านะคะเนี่ย ช่วงเช้า คนเยอะมากค่ะ แต่สถานที่ให้มากดีมากนะคะ ศูนย์ราชภัฏ ศูนย์ โรงพยาบาลอุดรนะคะศูนย์โรงพยาบาลอุดรแต่มาจัดที่ ราชภัฏนะอำนวยความสะดวกนะ นั้นมาฉีดเลยนะคะ มาฉีดให้มันเสร็จเสร็จแล้วแล้วไปนะคะ ไม่มีอะไรที่น่ากลัวนะคะ เผื่อเราจะได้ผ่านวิกฤตไปด้วยกันไงคะ นะคะ โอเคนะคะ ทุกคนโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ